สวัสดีครับ ผม พันเอก หาญศึก จันทเนตรนะครับ เป็นผู้บังคับหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิด
ครับ
ศูนย์เกษตรธรรมครับอยู่ข้างๆบ้านท่านเนี่ยนะครับไม่น่าไกลๆเป็นผู้แทนของท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดท่านผู้อำนวยการศูนย์ ทุ่นระเบิดแห่งชาตินะครับได้ มีความระลึกถึงเรื่องพวกท่านนะ อดีตทหารผ่านศึกที่ทำความดีเนื่องจากวันนี้เป็น วันคล้ายวันทหารผ่านศึกนะครับ และท่านผู้บัญชาการสูงสุดและท่านผู้อำนวยการศูนย์ทุ่นระเบิดแห่งชาติท่าน ก็ได้ให้ ผมนะนำของ ฝากนะจากด้วยความปราณีจากท่านนะ นำมาให้กับ คุณจ่านะครับวัฒนา ที่อยู่ตรงหน้าผมนี้นะครับ และก็ ท่านนำให้ผมนำความปรารถนาดีและก็ ความระลึกที่ตามที่ท่านได้มีคุณ ต่อประเทศชาติได้สู้รบนะจนเกษียณราชการนะและท่านก็ได้ประสบอุบัติเหตุที่ตาฮะตาข้างขวานะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็ดีขึ้นนะแล้วก็แต่ท่านก็ลงชีวิตนั่นก็ อยู่เป็นแบบอย่างให้กับทหารพรานหรือทหารประจำการรุ่นหลังๆได้เป็นแบบอย่างว่าท่านได้มีความเสียสละ สู้เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองของเราได้เรา มีความเป็นไทยมีผืนดินและอยู่อาศัยถึงทุกวันนี้เพราะคุณความดีของท่านจ่าวัฒนาของเรานะครับที่นั่งหน้านี้ครับ และก็ในท้ายนี้ก็เนื่องจากได้เพิ่งผ่าน วันปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็ไม่นานมาก็กับผมเองพันเอกศึกเนี่ย ก็ขอ อวยพรขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกตลอดจนพระบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์พระนางสมเด็จพระนางเจ้าราชินี และพระบรม กตาธิราชเจ้าทุกองค์ครับได้โปรด ดลบันดาล พระราชทานพรให้จ่าวัฒนาและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับอายุยืนนานปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บนะ และนะครับประสบ ในสิ่งที่มุ่งหวัง ไว้ทุกประการครับผมก็ขอจบการอวยพรเพียงนี้ครับขออนุญาตครับสวัสดีครับ